ณดงไม้ไพรสลับซับซ้อน ทอดเงาครึ้มปกคลุมศาลาริมทางเปลี่ยว ที่ร่ำลือกันว่าสิงสู่ด้วยผีตายวันโกนมานานนับศตวรรษ เรื่องราวเล่าขานถึงหญิงงาม นามบัวผัน ที่จบชีวิตลงอย่างกระทันหัน ในวันโกนผมไฟ ด้วยเหตุผิดหวังในรักจากชายคนรักที่บวชไม่สึก ทิ้งให้ความแค้นและความเศร้าอาลัย วนเวียนณที่แห่งนี้ คืนหนึ่ง ในคืนเดือนดับ อากาศหนาวเย็นยะเยือกจับใจ มีหนุ่มนักเดินทางผู้หนึ่งนามว่าพลาย ต้องเดินทางผ่านเส้นทางเปลี่ยวสายนี้ เพราะถูกเร่งให้ไปทำบุญทอดกฐินที่วัดป่าอีกหมู่บ้านก่อนรุ่งสาง สัญญาณโทรศัพท์ดับสนิท ไฟฉายก็รวนเร พลายเหลือไปเห็นแสงรำไรจากศาลาริมทาง จึงตัดสินใจแวะพัก ขออาศัยนอนค้างคืนด้วยความอ่อนล้า ทันทีที่ย่างเท้าเข้าสู่ศาลา กลิ่นธูปเก่าคลุ้งเตะจมูก เบื้องหน้าปรากฏร่างหญิงสาวในชุดไทยโบราณสีขาวนวล ผมยาวสยายปกคลุมใบหน้าที่งดงาม แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าสร้อยและอาลัยอาวรณ์ เธอนั่งหวีผมอยู่ใต้เงาตะคุ่มต้นโพใหญ่ พลายรู้ทันทีว่านี่คือผีตายวันโกนที่ร่ำลือ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจนเกินจะหวาดกลัว เขาจึงก้มลงกราบขอขมา แล้วเอ่ยว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนารบกวนแม่นาง เพียงขออาศัยพักแรม เพื่อไปทำบุญทอดกฐินที่วัดป่า ขออย่าได้ถือโทษ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำราวกับเพิ่งร้องไห้มา เธอมองพลายด้วยแววตาที่ยากจะคาดเดา เสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เจ้าไม่กลัวข้าหรือ พลายตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงใจ ความดีงามนำทาง ย่อมไม่มีสิ่งใดให้น่ากลัว หากแม่นางมีทุกข์ใจ ข้าพเจ้าพร้อมรับฟัง บัวผันตัดสินใจเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตให้พลายฟัง พลายรับฟังด้วยความสงบ ไม่ตัดสินและเห็นอกเห็นใจ เมื่อเรื่องราวจบลง พลายจึงชวนเธอไปร่วมอนุโมทนาบุญทอดกฐินที่วัดป่าในวันรุ่งขึ้น เพื่ออุทิศกุศลให้เธอได้พ้นจากบ่วงกรรม รุ่งเช้าเมื่อแสงแรกของวันเบิกฟ้า พลายรีบเดินทางต่อ มุ่งหน้าสู่วัดป่าตามที่ตั้งใจไว้ ทันทีที่เข้าไปในโบสถ์ พลายก็พบกับพระอาจารย์ที่กำลังรออยู่ พลายเล่าถึงเหตุการณ์ที่ศาลาริมทางให้ฟัง พระอาจารย์ฟังอย่างสงบแล้วยิ้มอย่างเมตตา โยม บุญกุศลย่อมนำพาซึ่งความสุข ความเมตตาของโยมได้ปลดบ่วงแห่งทุกข์ให้วิญญาณได้พ้นจากความยึดติดแล้ว พลายกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ เขารู้สึกเบาใจอย่างประหลาด เมื่อกลับมายังศาลาริมทางในคราวหลัง ศาลาแห่งนี้ดูสงบเงียบ แสงแดดสาดส่องลงมาอย่างอบอุ่นไม่มีความรู้สึกอึมครึมหรือวังเวงอีกต่อไป บางที บัวผันคงได้รับอานิสงส์แห่งบุญ และได้พบกับความสงบในที่สุด เรื่องราวของผีตายวันโกนกับศาลาริมทางเปลี่ยว จึงกลายเป็นตำนานแห่งเมตตาและความเข้าใจ ที่ยังคงเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน